แต่ก่อนอื่นเราไปดูบรรยากาศล่าสุดที่สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ด้านเขาพระวิหารกันก่อนที่ยังคงตรึงเครียดนะครับ ซึ่งล่าสุดกลุ่มมวลชนเครือข่ายทวงคืนพื้นที่ 4.6 ตารางเมตรนั้น ได้ตัดสินใจฝ่าด่านกั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเข้าไปยังพื้นที่อุทยานพระวิหาร แต่ว่าตลอดการเคลื่อนขบวนก็ได้มีการปะทะกับกลุ่มมวลชนในพื้นที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากสถานการณ์ล่าสุดจะเป็นอย่างไร ติดตามจากคุณบุญธริกาพิทักษ์รายงานสดจากที่นั่นครับ สวัสดีครับ คุณบุญธริกาครับ
ขอบคุณค่ะคุณนราวดีคุณรณชาติค่ะสำหรับสถานการณ์ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะยังมีความตึงเครียดทั้งที่บริเวณหน้าบ้านภูมิสรอนและที่หน้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารค่ะซึ่งมีกลุ่มพันธมิตรยังคงปักหลักอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะขอเดินทางต่อเข้าไปยังผาหมออีแดงเพื่อประกาศแถลงการจุดยืนของคนไทยที่ต้องการทวงคืนดินแดนรอบปราสาทพระวิหารค่ะ สถานการณ์ตลอดทั้งวันวันนี้นะคะในการเคลื่อนไหวทวงดินแดน 4.6 ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหารของมวลชนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่จะไปอ่านแถลงการเพื่อแสดงจุดยืนของคนไทยให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่ายังมีคนไทยอีกจำนวนหนึ่งค่ะที่ไม่ได้ยินยอมในการให้คนกัมพูชาไปอยู่อาศัยและทหารกัมพูชาตั้งกองกำลังบนพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ของไทยและเป็นพื้นที่พิพาทอยู่ในขณะนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในระหว่างการเคลื่อนขบวนไปยังผาหมออีแดงได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันตลอดเส้นทางนะคะในการเคลื่อนจากศาลหลักเมืองกันทรลักษ์มายังพื้นที่บริเวณหน้าบ้านภูมิสรอนซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านสกัดกลุ่มพันธมิตรอยู่นะคะโดยเกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างมวลชนพันธมิตรกับชาวบ้านซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เองได้ยืนยันค่ะว่ากลุ่มชาวบ้านที่มาตั้งเวทีปราศัยด้านหน้าวัดภูมิสรอนนะคะเป็นชาวบ้านที่มาจากต่างพื้นที่ค่ะซึ่งมีการเปิดปราศัยพูดจายั่วยุให้ชาวบ้านในพื้นที่ภูมิสรอนนะคะออกมาต่อต้านการเคลื่อนไหวทวงดินแดนของพันธมิตรในครั้งนี้ค่ะ โดยผู้ต่อต้านนะคะ มีทั้งการใช้ก้อนหินและท่อนไม้ขว้างเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมที่จะทวงดินแดนจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนค่ะ แม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่นะคะช่วยกันสกัดกั้น ไม่ให้เกิดการปะทะกันแต่เหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ ชาวบ้านนะคะมีทั้งท่อนไม้ขวดน้ำแล้วก็มีการขว้างก้อนหินเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเป็นระยะระยะค่ะ โดยระหว่างเหตุการณ์ชุลมุนเป็นไปกว่า1 ชั่วโมงนะคะทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีรถยนต์ของพี่น้องพันธมิตรที่มาจากหลายจังหวัดได้รับความเสียหายจากการถูกก้อนหินที่ชาวบ้านขว้างใส่ กระจกแตกหลายคันค่ะ หลังจากที่ชาวบ้านนะคะพยายามที่จะออกมาทำร้ายกลุ่มมวลชนพันธมิตรทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้พยายามที่จะขอให้ชาวบ้านกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ ที่วัดบ้านภูมิสรอนค่ะเพื่อเปิดทางให้กลุ่มพันธมิตรได้เดินทางผ่านไปยังจุดบริเวณนี้เพื่อที่จะไปอ่านแถลงการตามที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ สำหรับความเคลื่อนไหวตลอด หลังจากที่ผ่านไปยังหน้าบ้านภูมิสรอนได้แล้วนะคะความเคลื่อนไหวล่าสุดในขณะนี้ค่ะคณะของนายวีระสมความคิดก็ได้ให้กลุ่มกาดพันธมิตรนะคะเคลียร์เส้นทางบริเวณทางขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารค่ะเนื่องจากว่ามีขบวนรถของพี่น้องพันธมิตรที่เดินทางมาจำนวนมากนะคะ และขณะนี้ก็ยังมีการเดินทางเข้าไปเสริมกำลังกันอีกอย่างต่อเนื่องค่ะโดยระหว่างนี้ค่ะท่าทีของนายวีระเองนะคะชาวบ้านมวลชนพันธมิตรทุกคนก็ยังนั่งรออยู่บริเวณรอบทางขึ้นไปบริเวณอุทยานแห่งชาติโดยที่ด้านหน้าด่านอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารค่ะก็มีทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ200นายนะคะและกำลังของทหารที่วางกำลังแล้วก็ตั้งรั้วลวดหนามขวางกั้นเอาไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มมวลชนพันธมิตรเดินทางเข้าไปยังผามออีแดงค่ะแต่ว่าท่าทีล่าสุดนายวีระสมความคิดเองก็ยังยืนยันนะคะว่าจะเจรจาเพื่อขอขึ้นไปอ่านประกาศแถลงการที่ผามออีแดงให้ได้ค่ะ